ใช่ไปไหนเราเนี่ย
ตอนนี้เถ้าแก่ตั้ม หลงทางครับ
ก็แต่ตัวโทนุอันไหนโอ้เจ๊แต่เจ๊แต่เจ้าตัวเจ้าตัว
เราเลยเวลาเวียเวียกระตราเท่า
มันเบาอะครับ
กดไหนมันมาคุยแล้วเนี่ยเถอะเอาคุยแล้วกระจงบอก
นี่มันจงใจ
มันใส่สปริงมาเหรอ
รองฟ้าคางเนี่ย
ทำเป็นไรมันไปก่อนมือ
ไม่มัน มันไม่สุดอ่ะมือมันสุดแล้วคอนโทรลมันไม่สุดไง เออ
คนมือเราเจ๊
อ้าว
เออแต่บอลบอลต้องไปคิด
ต้องมัดต้องมัดเอาไว้
มันต้องตั้ง ต้องตั้งให้มันอยู่
อ๋อมันยังมันยังใช้ได้อยู่เหรอ โอ้ ดูครับ
กดตรงไหน ลงไหน
ตรงนี้เลย
นี่นะครับ
ครับ
เอารถออกก่อน
นี่ไงเจ้าของแกอยู่นี่
เออเท่าแก
ให้ลงก่อนเดี๋ยว
ตัดไม่ได้
เอาเจ็ดโมง
มดมาจากไหนไม่รู้
นู่นแดงที่
โอ้
ลุ่มต้นไม้อะ
เลย
ดูมือดิ
ไปทางนู้นเลย ลงมานี่ ถอยไปเหรอ ปัดปัดปัดเลย โอ้ อาการมันเป็นยังไงเนี่ย พี่ตั้ม พี่ตั้ม ลงตรงนี้แล้วแมคโครเดินไปมันทางนี้เลย เอาเทรลเลอร์ลงไปไม่ได้หรอก พี่ตั้มมาทางนี้ได้ไหมนี่ เลย ตามมาเลย ลงตรงนี้แหละพี่
เลิกไป
ฮะ ตัวไหน ถึงหน้างานเรียบร้อย สำเภาแก้ว ซูเปอร์ เอ็กซ์ เอ็ม ร้อยสี่สิบครับ รุ่นแปดนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ โซ่ ไบเทค รวมต้องรัดโซ่ ต้องรัดไบเทค ปีนี้ในหมู่บ้านตัวเองก่อนครับไม่ได้ไปไหน <laughs> อ่าเรียบร้อย ลงงานครับ โอ้ควัน เลยไปเลย โอ้ เร่งเครื่องนิดเดียวเองนะครับนี่ เสียงเครื่องนิ่มอยู่นะเสียงปั๊มไม่มีหอนเลยครับ อ๋อนี่ยังมอเตอร์ยังใช้งานได้อยู่ เร่งเอง แตะ control ปุ๊บเร่งมอเตอร์ใช้งานได้ ไฟฟ้าครบแล้ว โอ้ ไปเรื่อยๆครับได้อยู่ ต้องลงมาดูหน้างานนะไม่รู้ขุดตรงไหนยังไงบ้าง <laughs> เปิดได้ฝั่งเดียว
ไม่อยากเกี่ยวเองผมไม่ได้
<laughs> ภายในไม่มีเยิ้มเลยครับ โอ้แอร์เย็นเจี๊ยบเลย มีสับ control ไหมเนี่ย โอ้มีสับ control ไหมครับ สับ control ได้นะ ตรงนี้ อะไรนะ ฮะ รถอะไร
ไปแล้วครับ
เดี๋ยว นี่รถนี่ ไปเหรอ โอเคครับ เดี๋ยวไปซื้อของเส้นก่อนนะครับ
ไปเอามาเส้นก่อน
ซื้อของเส้นเหรอพี่ ซื้อของเส้นเหรอ
อืมเดี๋ยวมาเส้นก่อน
ไป
เราคนเล็กเบียร์คนหนึ่งเนอะ
โอเคครับเดี๋ยวผมต้องไปซื้อของ
ไปดูรถดำแล้ว ให้พี่ก็พี่เราอยู่
แล้วมา
ขับไม่เป็นเนาะเจ้าของ ต้องให้เจ้าของขับ ฮะสกูปี้อะ
อย่าบ่นอย่าบ่น
โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับเท่าเดี๋ยวพาเถ้าแก่ไปซื้อของก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ